เดี๋ยวเราจับของถวายก่อน เปิดอันนี้ก่อนเปิดน้ำก่อน เปิดน้ำถวาย เฮ้ยมันเปิดอะไรกันนะ เพราะว่าเราต้องใส่ตัวนั้น
ความสูง ขึ้นฮอยังไม่กลัวเลย ขึ้นหลังคายังกลัว
พอมันเลยความจุดความสูงแล้ว
ตั้งแล้วก็บุหรี่สองมวนขอบุหรี่สองมวน เอาขยับเข้าไปตั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับช่องตามห้อยอารยธรรมของเฮา มื้อนี้ได้มา ขอพรแล้วก็มาทำ ไอ้ เพลง รอยพระพุทธบาทหินลาดนะครับเป็นเพลงโปรโมท มื้อนี้สารรักสารสยามอาจารย์สนชัย ได้เข้ามาถึง สถานที่เอาจุด ตั้งกันไป แกะ มองที่ตรงนี้ก็ ตั้งขึ้นไปแล้วก็ มันพูดแต่เลขศูนย์บ่เนี่ยมั้ย ศูนย์มาแล้วเห็นนี่ไง ศูนย์บักงามเลย โอ้ยมันเป็นศูนย์ไปให้เป็น07นะ โอ้ ตั้งขึ้นไปเลย วันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชม รอยพระพุทธบาทหินลาดแล้วก็อาจารย์สนชัยได้เขียนเพลงให้ สารรักสารสยาม นะเป็นคนแหล่ เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับมาชม รอยพระพุทธบาทหินลาดนะครับซึ่งเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมของ อำเภอบ้านไผ่แห่งหนึ่ง นะครับอยู่ที่บ้านหนองตับเต่าตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่
เข้ามาตอนไหน
ซึ่งอาจารย์สนชัยก็เป็นผู้ประพันธ์เพลงแต่งเพลง ให้สารรักสารสยาม ได้นำมาร้อง วันนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอด ว่าอยู่ในวัดรอยพระพุทธบาทหินลาดเนี่ยนะครับ มีตรงไหน สำคัญบ้าง จะไปดูไปเที่ยวในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงไหนบ้าง วันนี้ติดตามนะครับ ติดตาม ก็ ก่อนที่จะทำเนี่ยต้องถวายก่อนนะครับถวายน้ำ ถวายน้ำเขียวน้ำแดงถวายน้ำ เครื่องดื่มพญานาคาถวาย น้ำM150ที่ท่านชอบ อยู่แล้วก็เอาวางไว้ตรง เอาวางไว้ตรงนี้ได้ วางไว้ ถูกทั้งเทิงทั้งเทิงบูนกายปากทั้งเทิงไว้ครับ ใคร มาจุดธูปปักลงตรงนี้วะเนี่ย ก็ได้มาปักลงแบบนี้โอ้ปักธูปปักก็ดีเลย โอ้ย
วันนี้ทาข้างบนเหรอพี่
ครับ ช่วงแค่นี้
ได้กาแฟยัง
เรียบร้อยแล้วแต่เช้าแล้ว
พี่ผมก็จะเอากาแฟ เอากาแฟเปล่า
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขอ
เขาเลือกเกิดได้เขาก็อยากเกิดมาสวยๆอันนี้เขาเกิด
ทั้งหลายทั้งปวง อัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจงเสด็จลงมาประทับเป็นองค์ประธาน วันนี้ข้าพเจ้าสายสังขารลูกหลานจะมาทำสิ่งใน ควรที่จะเผยแผ่ในดินแดนแห่งอารยธรรมแห่งนี้สาธุเด้อผู้ สักดาขออนุญาตบาทข้ามมือนี้ลูกหลานในมาซื้อ ในการท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้สักดาได้ปกปักรักษาผู้นิราชผู้สักดาได้ปกปักรักษาเมื่อนี้ลูกหลาน นำสิ่งดีมานำเผยแพร่กระก้อยกระจรกระจายไปไกลให้ดัง ให้ทุกคนทุกคนได้หลั่งไหลมาเบิ่งมาเที่ยวมาชมในการ เหตุการณ์ทำครั้งนี้โดยเจตนาที่ลูกหลานอยากจะให้มาเผยแพร่ก็ขอให้เป็น สิทธิ์ของลูกของหลานได้นำเผยแพร่ ให้ คนได้รู้จักให้คนได้เข้ามาเคารพนอบน้อมให้เป็นที่ นับถือลือซ่าต่อไปอีกเป็นแดนแห่งหนึ่งของภาคอีสานก็ขออนุญาตผู้สักดา สาธุมือลูกหลานก็ได้มาถวาย เครื่องดื่มได้มาถวายยาสูบให้ ผู้สักดาขอพรขอบารมีก่อนเหตุก่อนถ้ำขออนุญาต สาธุสาธุ บอกจักหน่อยแบบที่นี่ มันมาบอกจักหน่อย พร้อมบ่มื้อนี้พร้อมบ่เนี่ยถาม สารหลักทักทายก่อน ทักทายกับพี่น้องก่อน อยากก็มาอีกมันบ่เห็นยามมาทางนี้
สวัสดีครับผมสารสันสยามครับผม
มื้อนี้มาเฮ็ดเพลงแบ่งเปิดได้จักหน่อยบ่ได้แบ่ง เปิดได้จักหน่อยบ่
เปิดอะไร
เพลงนี่แหละเปิดเพลงได้หน่อยบ่ เปิดได้จักหน่อยบ่เปิดก่อน
มื้อนี้มาขออนุญาตปู่
เครื่องอีกเครื่องหนึงของกูดิ
เพิ่น
เครื่องอีกเครื่องหนึ่งของกูดิ
มาเยี่ยมมายามมากราบ
โอ้ยบ่ได้มาเครื่องเดียว
สักการะบูชาปู่
เดี๋ยวมันมีเพลงอยู่
และขออนุญาตถ่าย MV เพลง
เปิด จักหน่อย
รอยพระพุทธบาท
บ่ได้ใส่เพลงไว้
เอามือถือมาบ่ นี่บ่
บ่ครับอยู่ในรถครับ
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงแหล่นะครับแหล่เชิญช
ครับผม
วนท่องเที่ยว นะหมายถึงว่าตรงนี้มันเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมเดี๋ยวสินำพาพี่น้องไปเบิ่งรอยพระพุทธบาท เบิ่งหินศิวลึงเบิ่งเขาเรียกว่ามีไหในหิน ไหในหินพี่น้องต้องพยายามอย่าสะเว้าไว นะครับเว้าช้าๆนะครับผู้ลางคนมันอาจจะผิดเพี้ยนไปในเรื่องราวของการเว้าการจานะครับ ก่อนที่เฮ็ดก่อนที่ทำนั่นเฮาก็ไปเบิ่ง ไหในเฮาไปเบิ่งไอ้รอยพระพุทธบาทซะก่อน
รอยพระพุทธบาทครับ
แล้วก็หินสีวลึงนี่อยู่นี่
ครับผม
หินสีวลึงซะก่อนนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิได้ถ่าย เดี๋ยวสิถ่าย MV ก่อน นั่นน่ะยายเลขศูนย์งามๆเห็นบ่ล่ะ
เนี่ย
เลขศูนย์พี่น้องเลขศูนย์มาแล้วปู่ให้เลขศูนย์ตัวนี้เด้อ เอา07ซะไปเมื่อกี้มันออก03
029
ตอนนี้ก็มีช่างมาบูรณะ ช่างมาบูรณะ รู้สึกว่า ใบไม้เยอะเยอะมาก วันนี้ก็มีคณะมาทำ บายสี มา เพิ่งมาทำวันนี้หรือทำนานแล้ว3 วันแล้วเหรอ โอ้ อันนี้ก็เป็นอันนี้รอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทอันนี้หินสีวลึง นี่เขาเรียกหินสีวลึง หินสีวลึงเข้าไปข้างใน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเลยนั่งเลยไม่ได้ถ่ายนาน อันนี้คือรอยพระพุทธบาทนะ นี่แหละที่เราทำเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะเชิญชวนคนเข้ามาดู อันนี้ของปู่ศักดาปู่ศักดาท่านจะเป็น ภูมิเจ้าที่แห่งนี้ มีเรื่องราวกล่าวขึ้นว่า ในเนี้ย ปู่ศักดาบอกว่าจะมีทรัพย์สมบัติ อยู่ลึกเข้าไปในนั้นน่ะถ้ำไม่มีใครสามารถที่จะล่วงล้ำเข้าไปได้หรอกแต่บอกเอาไว้ว่า ถ้ำตรงนี้ เป็นสิ่งที่เก็บสมบัติของพ่อปู่ศักดา มีหลายท่านที่มาพยายามที่จะขุดเข้าไปเอาก็ไม่ได้ท่านไม่อนุญาตอันนี้คือหินสีวลึง นะครับอันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทอันนี้เป็นมณฑปครอบ ครอบ ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็มีทางอำเภอบ้านไผ่ก็มีเจ้าหน้าที่เขาเอา รถมาเป่าบ่อน้ำให้มันเป็นบ่อน้ำที่สะอาดเวลาฝนตกลงมา ก็มาเป่าออกถึงเป็นลานหินแต่ก่อนเนี่ยมันดินกลบ ถ้าพูดถึงว่านั่นก็จะเป็น พวกถ้ำดินเพียง พวกถ้ำดินเพียง อยู่ตรงนี้ก็จะมีโพรงอยู่ตรงนี้ก็จะมีโพรงอยู่ข้างล่าง มันจะมีตรงที่ใดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เวลาเขาขอลงไปมันจะดังปุ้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 ง อยู่ทางใต้
ได้ไปได้บ่ครับ
ได้เป็นสิบ่ได้ นี่ อันนี้ก็ ทางอบต.เข้ามาสร้างแต่ก่อนนี้อบต.เขายังไม่ได้เข้ามาบูรณะ ทางอบต.ก็มาสร้างมณฑป ได้ มาบูรณะสถานที่
แค่ลงมา ที่ว่า
เรามาจากที่ไหนนะ
มาจากกรุงเทพจ้ะ
อยู่กรุงเทพ อาจารย์ให้มาทำ ไหว้หรือมาบูรณะ
ค่ะมาบูรณะมาอะไร
มากันเอง
มากันเอง
มาเห็นมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะเห็นแล้วก็บอกท่านว่าจะมาทำท่านบอกเอาเลย
อ๋อมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาทำ
เก็บสีใหม่หมด
เก็บสีใหม่จะลงสีอะไรต่อไป
เนี่ยฮะสี
อ๋อสีนี้ใช่ไหม
ดูให้สว่างให้เด่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็ แปะรอยพระพุทธบาท
แล้วผู้ใหญ่บ้านมาประสานสักครั้งไหมเนี่ย
ไม่เห็นมา
ไม่เห็นมาเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูก็ทำกันอย่างนี้แหละไม่ได้
หืม
พ่อก็อยู่บ้านนี้แหละแต่เข้าไปอยู่ในตลาด นานทีถึงจะได้ออกมา ก็สร้างโบสถ์สองชั้นอยู่ข้าง
ยังพา
ตอนแรกมา
ในบ้าน
ติพ่อ
เห็นลานหินแหละดูแบบเหมือนเราไม่เคยเห็นไง นานอะไรอย่างเงี้ย
ลานหินแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ย
แล้วก็มาดู
ถ้าเล่านะ ตัวนี้ก็จะมาสกัดเอาดินเนี่ยเอาหินเนี่ยไปสร้างกู่ปราสาทเปือยน้อยซึ่งยุคนั้นก็เป็นยุคฮินดู เขาจะมาสกัดเนี่ยตรงนี้สกัดเอาไปสร้างปราสาทเปือยน้อย ก็จะมีพวก บริวารของมนุษย์สมัยแต่ก่อนมีลูกหลานเขาก็มาเต้มาเล่นอยู่ตรงนั้นเขาก็ขุดน้ำขุดบ่อขุดสระอะไร ทำเป็นที่อยู่ให้มีน้ำกิน แต่คราวนั้นว่า เกิดเป็น โรคอหิวาในยุคนั้น ลูกหลานบริวารเขาก็ล้มหายตายจาก ตอนนี้ทางอาจารย์สนชัยก็พารวบรวมทีมงานเนี่ย มาสร้างบุญให้เขาก็คือมาทำพิธีบวงสรวงแล้วก็เอา พวกขนมเอาเสื้อผ้าเด็กอะไรมาทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่นี่ลานทำหลังจากที่เขาบูรณะแล้วเนี่ย ก็มาทำพิธีบวงสรวงเอาพวก เสื้อผ้าเด็กเอาขนมเด็กเอาอะไรมาเพราะว่าบริวารของเขาอยู่ที่นี่เยอะ ก็มาทำหลายครั้งแล้วที่มาทำบุญเนี่ย มาเบิกมาขอฟ้าขอฝนก็มาที่นี่แหละ แล้วก็มีไหก็มีไหโบราณก็อยู่ฝังอยู่ที่โน่นไหโบราณ ก็มีคนไปเอาปากไหที่เขาขุดขึ้นมาแล้วเอาไปก็อยู่ไม่ได้ก็กลับมาคืน อยู่ที่เนี่ยจะมีไหอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงที่หลวงปู่โต หลวงปู่ทวด
ทำใบสี
พาเราขึ้นไปอันนี้แล้วเราจะมาลิฟติ้งเพลงที่นี่
มาตั้งแต่วันไหนคะนี่
เราจะเอาตรงไหนดีแบงค์
3 วันแล้วค่ะ
ลิฟติ้งตัวนี้เลยเดี๋ยว
เหรอ นอนอยู่นี่
นอนในเมืองบ้านค่ะ
เอากลับมาเดียวกันเลยต้อง ก็คือ มาเปิด เรา นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนี่ แล้วที่ก็ทำมันนั้นขอบไว้อยู่ทั้ง
อันนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่นั้น นี่ครับ แล้วอันนี้จะเป็นพระลานหินเต็มไปหมดเลย ก็มีนี่แหละน้ำนี่แหละต้องก็น้ำมันกินได้โลกเลิกมากเลย บ่อผมนี่ เลิกแล้วก็เป็นหู เป็นรูนาคานาคราช สมัยได้ก็แล้วแต่นะพญานาคานาคราชคนกัน
ครับมาจากดึกดำบรรพ์
คนสามารถตะดึกดำบรรกับไปเป่า โอ้เหลี่ยมตา
รุ่น
นี่ สิละเป็นรูนาคานาคราช ตามที่ มาบัดนี้เฮาบัดนี้มาถึงคิวเฮา มื้อนี้ทีมงานเฮาก็สิพร้อม ทำพร้อมถ่ายแล้วบัดทีนี้เฮาสิเอาตรงไหนดี คือไหอยู่ในหินนี่ พงทุนสิไหอยู่ในหินกันเพิ่นบอกว่า เฮาบอกว่าไหอยู่ในหินก็จังซี่แหละสิเป็นองค์ใหญ่อยู่จังซี่แหละอยู่ในหินเฮาก็ เฮ็ดภาพคือเราจะเน้นเอาภาพไปตัดต่อในเพลง ให้คนได้รู้ว่ามีหลุมน้อยหลุมใหญ่นะ มีบ่อน้อยบ่อใหญ่นี่ อ่างศิลาเป็นอ่างศิลาจังซี่แม่นหมดจังซี่ก็แม่นเพิ่นบ่ มันนั่นเนี่ยมันเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็เฮาก็ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปไป ให้มันเห็นในบริเวณ รอยพระพุทธบาท บ่อนี่บ่แม่นน้อยๆบ่อยู่ฝั่งนู้นก็มีเฮาบ่ไป ฝั่งทางนั้นก็มีอยู่ทางนี้มันเป็นบ่อหินหมดเลย ข้างล่างก็สิเป็นถ้ำนี่ถ้ำอยู่หม่องของเพิ่นอยู่จังซั่นน่ะเฮาก็บ่ต้องเข้า บ่ต้องไปนั่นเฮาถ่ายเอาตั้งแต่ว่าอยู่ภายในบริเวณรอบนอง นี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิถ่ายลิปซิงค์กันแล้ว แล้วสรุปแล้วว่าสิเอาตัวใดเปิด
เอาตัวของปู่
ตัวนี้เฮาก็สิถ่ายเดี๋ยว ซั่นเฮาก็สิเอา ติดตามชมเนาะติดตามชมดีกว่าเนาะติดตามชมเพราะว่าเดี๋ยวให้สารหลักแหล่พี่น้องได้ฟังถ้าเบิ่งทางช่องทาง YouTube ช่องทาง การเฮ็ดเพลงให้ทุกสิ่งทุกอย่างตัดต่อประมวลภาพให้พี่น้องได้เบิ่งทางในเพลงเอาซะดีกว่าถ้าผู้ใดต้องการอยากมาเบิ่งมาเที่ยวนั่นมาติดต่อมาทางช่องตามฮอยอารยธรรมอาจารย์สนชัยสิพามาเที่ยว มาเบิ่งนะครับ นี่มาเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่งยืนเดี๋ยวสิเปิดเพลงให้ นี่นะครับอันนี้ก็รูนาคานาคราชนี่นะครับ นี่ให้ไปเบิ่งกันเนาะนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์สนชัยขออนุญาตกำกับก่อนนะครับเดี๋ยวพอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ นะครับสารหลักสารสยามกับงานเพลง แหล่ประวัติรอยพระพุทธบาทหินลาดนะครับซึ่งเป็นงานเพลงที่อาจารย์สนชัยได้เขียนได้แต่งให้ตามคำเรียกร้องของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ